เบาหวานไม่ได้มาจากน้ำตาลอย่างเดียว ต้นตอที่แท้จริงจากอินซูลินต่างหาก ทุกวันนี้การรักษาเบาหวานส่วนใหญ่เน้นในการลดน้ำตาลไม่ว่าจะใช้ยา จำกัดอาหาร คาร์โบไฮเดรต แต่ปัญหาสำคัญเรากำลังเอาน้ำตาลออกจากอ่างที่รั่ว โดยไม่มีการปิดก๊อก น้ำตาลคือผลลัพธ์ปลายทางนะครับ แต่ต้นทางคือการควบคุมน้ำตาลอย่างคุมภาวะดื้ออินซูลินให้ได้ ก่อนน้ำตาลจะสูง อินซูลินของเราจะสูงก่อนเสมอ เมื่อเรากินน้ำตาล หรือแป้ง หรือแม้กระทั่งโปรตีนบางชนิด ร่างกายเราจะหลั่งอินซูลิน เพื่อเอาน้ำตาลเข้าเซลล์ แต่เมื่อเรากินอย่างนี้ ซ้ำๆซ้ำๆทุกมื้อทุกวัน เซลล์ก็จะเริ่มดื้ออินซูลิน ร่างกายก็ผลิตอินซูลินมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่มันให้ผลลัพธ์เท่าเดิม สุดท้ายพออินซูลินมันสูงตลอดเวลา คุณก็กลายเป็นเบาหวานชนิดที่2บางคนนะครับ ใช้วิธีการวัดแค่น้ำตาล เช่น fasting glucose HbA1c แต่การดูแค่น้ำตาลในเลือดมันคือการดูที่ปลายเหตุ คนที่ดื้ออินซูลินมาตลอด 10 ปี อาจจะมีน้ำตาลที่ปกตินะครับ จนวันหนึ่งร่างกายมันล้มเหลว น้ำตาลมันก็พุ่ง ก็คุมอะไรไม่ได้อีกต่อไปนำเอาไตรกลีเซอไรด์หาร HDL คุณจะสามารถหาภาวะดื้ออินซูลินได้แต่เนิ่นๆอ่านมาได้น้อยกว่า 1.5 คือปกติ ร่างกายคุณมีความไวต่ออินซูลิน แต่ถ้า 1.5 ถึง 3 คุณมีภาวะดื้ออินซูลินแล้วนะครับ แต่ถ้า 3 เป็นต้นไป คุณมีภาวะดื้ออินซูลินในระดับสูง ชีวิตเรารู้แต่เนิ่นๆ ดีที่สุด ใครได้ค่าเท่าไหร่กันบ้าง เขียนแชร์ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ